การตั้งเป้าหมายชีวิตที่เป็นจริง หนึ่ง เริ่มจากการรู้จักตัวเอง สำรวจความสนใจและคุณค่าในชีวิตของตัวเอง ใช้เครื่องมืออย่างการทำ SWOT Analysis Strengths Weaknesses Opportunities Threats สอง การตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน ใช้หลัก SMART Specific Measurable Achievable Relevant Time Bound ในการตั้งเป้าหมาย ยกตัวอย่างเป้าหมายที่ชัดเจนและสมเหตุสมผล สาม วางแผนการดำเนินการ สร้างแผนที่ชัดเจนว่า แต่ละเป้าหมายจะใช้เวลาและทรัพยากรอย่างไร แบ่งเป้าหมายใหญ่เป็นเป้าหมายย่อยที่สามารถทำได้ในระยะสั้น สี่ ติดตามและปรับปรุง สร้างระบบในการติดตามความก้าวหน้า ทำการปรับเปลี่ยนแผนเมื่อมีอุปสรรคหรือเป้าหมายที่ไม่ตรงตามความเป็นจริง ห้า แรงจูงใจและการสนับสนุน แบ่งปันเป้าหมายกับคนรอบข้างเพื่อเพิ่มความรับผิดชอบ หาความช่วยเหลือจากผู้มีประสบการณ์หรือโค้ช หก การเฉลิมฉลองความสำเร็จ ตั้งค่าผลลัพธ์ที่สามารถเฉลิมฉลองได้เมื่อบรรลุเป้าหมาย ใช้ความสำเร็จเล็กๆเป็นแรงจูงใจในการทำต่อไป สรุป การตั้งงอเป้าหมายชีวิตที่เป็นจริงอ ต้องการการวางแผนที่รอบคอบและความมุ่งมั่น ที่จะทำตามแผนที่ตั้งไว้อย่าลืมให้ความสำคัญกับการปรับตัวและเรียนรู้จากความล้มเหลว คำถามสุดท้าย ให้ผู้ชมคิด เป้าหมายชีวิตของคุณคืออะไรและคุณได้เริ่มทำตามมันแล้วหรือยัง